อย่างที่บอกนะ
ครับ
ว่าที่โคนกิ่งประมาณ30 40 50 เซนเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องไปไว้ชุดนี้เอาออกได้เลยเอาไว้แต่ท้องกิ่งเป็นหลัก แล้วรอบล่าสุดได้ไปกี่ตันที่ เมื่อ
ก็ได้ไปเยอะอยู่ครับ
พูดเป็นตันไม่ได้ <laughs> เพราะมันจะรู้ปริมาณอย่างอื่นด้วย
น้ำหนักไม่ต้องก็เฉลี่ยแล้วต่ำสุดก็อยู่ประมาณ3 โลครึ่ง
ต่ำสุดนะ
ครับต่ำสุด
การวางตำแหน่งดอกแบบนี้มันจะทำให้ต้นเนี่ยไม่ต้องเปลืองอาหารไปเลี้ยงดอกโดยที่ วันข้างหน้าเราก็ต้องตัดทิ้งอยู่แล้วแปลงนี้แหละที่โทรมาถามผมว่า ชุดนี้แหละที่โทรมาถามผมคุณประภัยโทรมาถามผมว่าอาจารย์ ดอกมันมาอีกแล้วยังไม่ได้แต่ง
ใช่
กิ่งเลยจะเอาดอกไว้ได้ไหม ผมก็ดูฐานใบดูกำลังต้นผมก็บอกว่าเอาไว้ดิ เพราะมันได้ตังค์แน่
แต่ง
อันนี้นะ
แต่ง
เดินมาถึงนะที่รู้สึกได้เลยนะที่รู้สึกก่อนเลยนะ เฮ้ย ปีนี้แต่งกิ่งจริงแฮะ
<laughs>
<laughs> ใช่ยุง ปีนี้แต่งกิ่งจริงเหรอ เออทำไมกิ่งโล่งไปเยอะเลยอ่ะ
โอ้อันนี้ยังไม่100%นะครับเพราะ
ยังไม่ 100% นะ
มันติดดอกก็แต่งไปเยอะ
แต่นี่แสดงว่าถ้าใครดูคลิปเก่านะคลิปเก่าเพิ่งลงไปไม่กี่วันเนี่ย
ครับ อันนู้น <laughs> ลูกใหญ่แล้ว
คือแน่นมาก
ใช่
กิ่งแน่นมากกิ่งเยอะมาก พี่เพิ่มเป็นอีกคนหนึ่งที่ขี้เหนียวกิ่ง
ใช่
เพราะบอกว่าพี่เพิ่มจะมี concept ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ได้ลูกก่อนเทียมก็ช่างมัน
<laughs> ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยปลดออก
ครับ
มันจะทำให้แท้โตช้าแต่มารอบนี้ช่างยุ่ง มันโล่งไปเยอะอะ
ครับ
นู่นอะดูมันเห็นต้นอื่นน่ะ
มันนี่ ครับ
ฮะมันปลดใบเหรอ แต่โอ้โห
เนี่ยมันพอลูกออกทั้งปีอ่ะ
บริหารยาก
ใช่ครับช่วงเวลาที่จะแต่งกิ่งอะมันไม่มี พอจะแต่งกิ่งปุ๊บอ้าวดอกออกแล้วจบก็พักไว้ก่อน
แต่ ผมรู้สึกว่ามารอบนี้รู้สึกว่ามันหายใจหายคอโล่งขึ้นอ่ะ
<laughs>
นะ แล้วก็หญ้าสวยมาก
ครับ
ดูหญ้าหน่อยเนี่ยนี่แห้วหมูนะ เนี่ย
ขึ้นเยอะเลย ลงไหม
นี่แห้วหมู
มันโป่งขึ้นเนาะ
แห้วหมูเล็ก แล้วรู้สึกว่าแปลงสวยขึ้นอ่ะ
<laughs>
ทำไมมาครั้งแล้วผมยังรู้สึกว่าแห้วหมูไม่เยอะขนาดนี้
ก็มัน
ใช่ไหมนี่มันขึ้นแล้วมันกระจายขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับ
โดยรวมดีมากนะครับ แล้วก็แล้วต้นนี้เป็นลูกอยู่ ทำไมต้นนี้เป็นลูก
ก็มัน
โอ้ทุเรียนเขา
บอกไม่ถูก
เป็นเกะกะมากเลย เป็นจับฉ่ายมาก วางตำแหน่งกี่ลูกเนี่ยต้นนี้
30 กว่าลูกครับ
30 กว่าลูกนะทุเรียนอายุเท่าไหร่นะพี่เพิ่ม
6 ปี 4 เดือน
6 ปีกับ 4 เดือน
ครับ
นะครับ นี่ก็ใกล้ใกล้เต็มทีแล้วนี่
ครับ
แก่เต็มทีแล้วเนี่ย
ครับ
ใกล้ใกล้จะได้ตังค์อีกแล้ว นะครับ
อันนี้ก็ ฉีดเบ่งพูก็ใช้สูตร1สูตร2เหมือนเดิม
ใช้สูตร1สูตร2ฉีด
ยิงเข้าลูกเลยครับ
จี้ลูกเลย
ครับ
ขยายขึ้นมาเลย
ครับ ใช่ได้น้ำหนักไม่ต้องก็เฉลี่ยแล้วต่ำสุดก็อยู่ประมาณ3 โลครึ่ง
ต่ำสุดนะ
ครับต่ำสุด ต่ำสุดก็5 4 โล5 โล6 โลไปถึง7 โล
ปัญหาหลักๆของพี่ในแปลงนี้มีอะไรนี่แปลงทุเรียนสาวแปลงนี้มันจะไม่ตายเหมือนแปลงเมื่อกี้ข้างล่าง แต่แปลงนี้หลักๆคืออะไรพี่ปัญหา
ใช่ ปัญหาหลักตรงนี้เหรอครับ
ครับ
เอ่อ
พี่เพิ่ม เรื่องอะไรปัญหามีปัญหาหลักๆไหมตรงนี้ ยกเว้นเรื่องเพลี้ยเรื่องแมลงการบริหารอากาศปีนี้เหนื่อยเรื่องอากาศ
เอ่อ อากาศ ใช่ครับ
เหนื่อยเรื่องอากาศเป็นหลัก
ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับแต่แปลงเนี้ยผมต้องแจ้งอย่างนี้ว่าทุกต้นไม่เป็นเชื้อราเลย
เพราะ
ไม่ว่าจะกิ่งว่าจะโคน
ไม่ป่วยไม่เหมือนข้างล่างนู้นข้างล่างนู้นเมื่อกี้ที่บอกว่า
เอา ใช่ ใช่
ถอดใจแล้วแย่แล้วเพราะข้างล่างนู้นเป็นพื้นที่ต่ำ
ครับ ใช่
ตรงนี้มันอยู่ บนเอียงเนาะ
ครับ
มันการเสด็จของน้ำมันก็จะดีหน่อยแต่ปัญหาก็คือไอ้ที่อยู่ต่ำๆข้างล่างนู้นแหละ
ครับ
ที่รับน้ำจากที่นี่ไปแล้วขังไว้เนี่ย
ครับ
นั้นก็จะปวดแต่ตรงนี้ปัญหาเชื้อราไม่มี
ไม่มีเลยครับ
ได้
รักแร้เน่าไม่มีโคนเน่าไม่มี
ตัดกิ่งไปเยอะตัดกิ่งไปเยอะถือว่าตัดกิ่งไปเยอะนี่ใช้ได้ใช้ได้ตัดกิ่งเยอะมากนะ
ครับ ใช่ครับ
ตัดกิ่งเยอะมากมารอบที่แล้วตอนนั้น มันหันซ้ายก็ลำบากหันขวาก็ลำบากแต่พอมองเข้ามารอบนี้กิ่งโปร่งขึ้นเยอะ
ครับ แต่ทีนี้ทุเรียนในชุดเนี้ยนะมันจะมีสองรุ่นคือรุ่นที่ผมตัดลูกไปเมื่อปลายกรกฎาต้นกุมภาเนาะ
ใช่เมื่อเดือน2
ใช่
เดือนที่แล้วเนี่ย
ใช่ผมก็เลยไม่เอาดอกเพราะว่ามันจะโหดร้ายกับต้นไป
<laughs> น่ารักมากแปลงนี้แหละที่โทรมาถามผมว่า ชุดนี้แหละที่โทรมาถามผมคุณประภัยโทรมาถามผมว่าอาจารย์ ดอกมันมาอีกแล้วยังไม่ได้แต่ง
ใช่
กิ่งเลยจะเอาดอกไว้ได้ไหม ผมก็ดูฐานใบดูกำลังต้นผมก็บอกว่าเอาไว้ดิ เพราะมันได้ตังค์แน่ช่างยุ่นก็บอกว่าก่อนโทรมาถามก็ดูดทิ้งไปเยอะแล้วใช่ไหม แล้วรอบล่าสุดได้ไปกี่ตันที่ เมื่อ
ก็ได้ไปเยอะอยู่ครับ
พูดเป็นตันไม่ได้เพราะมันจะรู้ปริมาณอย่างอื่นด้วย
<laughs>
พูดได้แต่เยอะอยู่ครับคุณประภัย ใช่ใช่ พูดได้แค่นี้พูดได้แค่เยอะอยู่ครับ ก็ผมชอบมารอบนี้ที่ชอบก็คือพี่เพิ่มบริหารแต่งดอก
ครับ
ชัดเจน
ครับ
นะครับรู้สึกว่าโอเคละทำใจละเรื่องของการแต่งดอกเอาจริงๆจังๆแต่นี่ก็ถือว่ายัง
คือยังไม่ถึงกับ100%ครับปีนี้
ก็คือที่โคนเนี่ยโคนกิ่งเขาก็ยังไว้อยู่บ้าง <laughs> ก็อย่างที่บอกนะ
ครับ
ว่าที่โคนกิ่งประมาณ30 40 50เซนเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องไปไว้ชุดนี้เอาออกได้เลยเอาไว้แต่ท้องกิ่งเป็นหลัก นะครับเพราะดอกก็เหลือๆอยู่แล้วยกเว้นไม่มีปลายไว้โคน แต่ถ้ามีทั้งแขนเต็มแขนแบบนี้ ปลายกับโคนเนี่ยเอาออกดีที่สุดเพราะตรงนี้ลูกมันจะเล็กที่สุดในตำแหน่งของ กิ่งนะครับ
ครับ
แต่โดยรวมปีนี้เนี่ย คงจะได้เยอะอยู่อีกแหละ <laughs> เหมือนทุกๆรอบนะครับแต่มารอบนี้รู้สึกชอบมากขึ้นก็คือเนี่ย เริ่มแต่ง
เริ่มแต่ง
ตัดกิ่งออกเยอะขึ้น เยอะขึ้นจริงนะ
ครับ
ถึงมีเวลาแต่งน้อยนะช่างยุ่งใช่ไหม มีเวลาแต่งน้อยเพราะเผลอไม่ได้ดอกมาเผลอไม่ได้ดอกมา
ไอ้จะแต่งก็เสียดายดอก
เพราะจะแต่งก็เสียดายดอกรอบที่แล้วก็จะแต่ง คุณประภัยแล้วก็ถามผม ผมก็เห็นว่ากำลังต้นมันมีอยู่ ก็ให้ส่งดอกต่อ ก็เลยไม่ได้แต่งกิ่งไปอีกชุดที่เพิ่งตัดไปใช่ไหมนี่ชุดพวกนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็ตัดไปหมดไปต้นเดือนกุมภาเนี่ยครับ
นั่นเหรอ
ครับ
เดี๋ยว นี่นะ
ครับใช่
นี่ต้นนี้เพิ่งตัดไป
ครับอย่างชุดที่ว่าไม่มีดอกเนี่ยแหละครับ
ไม่มีดอกอันที่มีเชือกโยงอยู่เนี่ยเพิ่งตัดไป
เนี่ย ใช่ใช่พวกนี้เพิ่งตัดไป
เนี่ยอย่างเนี้ยเพิ่งตัดไป
เนี่ยทั้งนั้นแหละ
เนี่ย
อืม
นี่เพิ่งตัดไปเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
แล้วนี่เนี่ยถอยน้ำเผลอเป็นดอกออกมาอีกแล้ว
ก็อย่างพวกนู้นอะที่มันมีเชือกเนาะดอกมันก็มาหมดแหละแต่นี้
นี่ก็เพิ่งตัดไปนี่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นนั่นก็ดอกออกมาอีกแล้วนั่นน่ะ
ครับ
และนี่ก็คือตาดอกนะ พร้อมที่จะเปิดเป็นไข่ปลามาอีกแล้วนะ ถ้าเผลอก็เป็นดอกออกมาอีกแล้วนะ
ครับ
ว่างไม่ได้เลยพี่
อืม คือจริงๆช่วงเนี้ยมันก็ต้องไหลแล้วเพราะว่าผมถอยน้ำเพื่อหางแยะดอกบานอยู่
เพื่อหางแย้
ครับ
รุ่นนู้นเป็นหางแย้เพราะฉะนั้นชุดนี้ก็ถอยน้ำ
ครับอันนี้ก็
เดี๋ยวชุดนี้ก็โดนบังคับออกดอกมาอีก
ครับ
แล้วทำไงต่อต้องรูดนะ ต้องทำใจให้แข็งแล้วนะรอบนี้นะเพราะปีที่แล้วเราก็เค้นก็ไปรอบนึงนะ
<laughs> ครับ
ให้เขาพักนิดนึง
ครับ
ก็โอเคนะก็สลับกันแต่พี่จะต้องบริหารน้ำยากขึ้นอีกนิดนึงเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
แต่แปลงสวยขึ้นเยอะ
โอ้ขอบ
รู้สึกว่าแปลงสวยหญ้าสวยแล้วก็เอากิ่ง <laughs> ออกได้ดีมาก
อืม
นะครับ
ก็อันนี้ ทุเรียนมันก็เริ่มไล่เสมอนะ แต่ว่ามันเวลาแต่งกิ่งไม่ทันนะมันจะมีกิ่งแห้งนะผมก็
ก็เหมือนที่ผมบอกกิ่งเทียมมันก็จะปลดทิ้งไปเองเนี่ยอย่างกิ่งเนี้ยเดี๋ยวปีนี้ก็ไม่อยู่ละ
ครับ ครับ
เนี่ยพอกิ่งเทียมนะเห็นไหมพอเราไม่ปลดกิ่งเทียมเนี่ย
ครับ
ก็จะหมดอายุละ
ใช่
เพราะเนี่ยแปง แปงเนี่ยที่พี่บอกว่ากิ่งพวกนี้มันเป็นกิ่งที่เทียมเห็นไหมพอกิ่งเทียมเนี่ย ถ้าเราไม่ไว้ตั้งแต่เล็กๆแต่พี่เพิ่มเนี่ยเขาพี่เพิ่มเป็นคนอย่างนี้พี่เพิ่มบอกว่าไว้ก่อนไม่เป็นไรเอาดอกก่อนสักรุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่ง
ได้สัก2ลูกก็คุ้ม
ครับ
แล้วเดี๋ยวมันจะทิ้งกิ่งแต่มันจะทำให้กิ่งโตเราเนี่ย
ใช่
มันช้าไปด้วย
มันจะช้าไปด้วย
ใช่แต่ถ้ากิ่งแบบนี้เห็นไหมนี่จะหมดอายุอีกแล้ว ซึ่งยังไม่ได้แขวนลูกดีเลยออกดอกเพราะฉะนั้นกิ่งพวกนี้ห้ามเสียดายห้ามเสียดาย
ครับ
นะครับแต่นี่เขาไม่เป็นไรหรอกเขา เยอะ <laughs> แล้วกิ่งนี้จริงๆต้องตัดตั้งแต่เล็กๆถ้าแปงเห็นว่าเป็นเทียมปุ๊บเราก็ต้องบริหารออกเลยของพี่เพิ่มมันก็ยังมีอยู่บ้างเล็กน้อย แต่นั่นก็ถือว่าเอาออกไปเยอะกว่ารอบที่แล้วที่ผมมานะ
ครับ
รอบที่แล้วผมมาผมรู้สึกว่ามันยังรู้สึกแบบแน่นมากแล้วใบมันตอนนั้นคือมันกำลังใบมันกำลังเยอะด้วยแหละ
ใช่ครับ
นะครับมันก็เลยดูแบบลมเอยแสงเอยเข้าต้นยากมาก แต่แปลงนี้ที่สวยก็เหมือนที่พี่เพิ่มบอกนะครับถ้าลงไปข้างล่างจะเห็นว่ามันเอียง
ครับ
ไปเพราะน้ำไม่ขังแบบนี้มันทำให้ทุเรียนเนี่ยไม่ป่วย
ครับ ใช่
แล้วก็ไม่ต้องยกโคกยกบริหารนี่ช่วยดูเป็นวิทยาทานหน่อยเถอะการปลูกทุเรียนบนที่สูงเนี่ยที่มันเอียงนะ
ครับ ครับ
คุณไม่ต้องไปยกโคก
ครับ
ไม่ต้องไปทำกระปุกไม่ต้องไปทำอะไรบริหารจัดการทั้งสิ้นเพราะที่มันเป็นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกอยู่แล้ว
ครับ
บางคนตังเหลือที่สูงผมเห็นนะจันทบุรีบ้านผมเลยนะตราดเลยนะคนบนภูเขาสูงๆคุณไปยกโคกกันเต็มไปหมดเลย คือยกโคกจันทบุรีระยองบ้านผมยกโคกจนเข้าใจว่าถ้าปลูกทุเรียนจะต้องมีโคก
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นที่พื้นที่แบบนี้ไม่จำเป็นนะครับดูสิและพี่เพิ่มยืนยันว่านี่6 ปีกว่า
ครับ
ไม่มีโรค
ครับ
จักแร้เน่าก็ไม่มี
ไม่มีครับ
โคนเน่าก็ไม่มี
ไม่มีครับ
เพราะมันสะเด็ดน้ำ
ใช่ครับ
เนาะโอเค
แล้วบริหารดอกก็ง่าย คือปีนี้เป็นปีวิกฤตสุดแล้วดอกนะจะไม่มีใครได้รุ่นเดียวแบบนี้เลยนะ จะมีสองรุ่นสามรุ่น มีทุกรุ่นนะบนต้นอ่ะแต่ของผมพยายามบีบก็ได้มาประมาณนี้ครับไม่เกินสองรุ่นรุ่นนี้นะ ดอกบานใกล้เคียงกันเกือบหมด
นี่ก็ถือว่ารุ่นเดียวนี่ยังถือว่ารุ่นเดียวทั้งหมด
ใช่ ครับ
น้องเกดมาโม้หน่อยเร็ว มาโม้หน่อยมาโม้ให้พี่เพิ่มได้ยินนะพี่เพิ่มก็บอกว่า ของที่นี่ไม่มีใครได้ดอกรุ่นเดียวเลย
อืม อ๋อ
โอเคครับสวยครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าชอบว่าตัดยอดชัดเจนเริ่มบริหารกิ่งชัดเจนแล้วก็รู้สึกที่รู้สึกดีมากๆที่มาหาพี่เพิ่มรอบนี้คือพี่เพิ่มเริ่มแต่งดอก
ใช่ ครับ
แต่งตะวางตำแหน่งช่อดอก
ใช่
จริงจังแล้ว
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ยัง มันออกมาเท่าไหร่เอาเท่านั้น
ครับ
เพราะว่า เอามากไว้ก่อนกลัวพลาด <laughs> แต่ปีนี้พอเริ่มเข้าใจมากขึ้นก็เริ่มรู้แล้วว่าเอาไว้ประมาณนี้ก็พอ
ครับ
นะครับแล้ววางตำแหน่งดอกแบบนี้มันทำให้ต้นไม่หนักกำลังตั้งแต่ที่มันไปเลี้ยงดอกอะนะครับเพราะอย่างเนี้ยเนี่ยกิ่งนี้ก็2ลูกอ่ะนี่1ลูกใช่ไหม
ครับ
นี่2ลูกอ่ะก็โอเคนะครับเพราะฉะนั้นการวางตำแหน่งดอกแบบนี้มันจะทำให้ต้นเนี่ยไม่ต้องเปลืองอาหารไปเลี้ยงดอกโดยที่ วันข้างหน้าเราก็ต้องตัดทิ้งอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ โอเคเนาะ สวยครับ
แต่ต้นปีนี้เริ่มไล่กันแล้ว
เริ่มขึ้นมาเสมอกันแล้ว
ครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กฤษคิงโชบุนะครับ